เฮ้ยได้แล้ว
ไอ้งูงูงูบักปากบักปากงูจักมึงเฮ็ดหยังล่ะนาง
ข้อยก็ทำงานแล้วเนาะแม่
เฮ้ย จักงานอีหยังคือบ่ฮู้ไปหากินหาอยากนี่
ก็นี่เด็กเขาแนวหากินได้อเดี๋ยวนี้เจ้าก็ได้
มันสิได้กินแรงหย่อนอยู่บ่นี่
โอ้บ่ได้กินแรงย้อนก็ไปกินโดนๆตัวเนาะ
เออ
โอ้
บ่ได้ไปกิน
ย
ข้าวเทื่อเดียวเออกินหลายเทื่อตัว
เออ เจ้าก็ได้เนาะ
ไปหาขุดกระปูไปนางไป
เว้ย
เอ้ยเบา
มึงแต่งตัวเนี่ยเสียไปคุยกับปู่
โอ้ยเอียนนี่ก็แต่งจังสี่ก็ไปได้ดอกอย่าสิเรื่องมากเลยเถอะ
บ่ดอกขยานต่อเพื่องพังเอาข่อย
เบื่อแห้งเถอะ เอาเอาเอาเฮ็ดจังใดบาด ไปหา
เป็นจังไดเจ้าอยาก
เอาเอียนนี่เขาว่ายามนี้มันมันใช่เหลือเกินตัว
เจ้าก็ไปขุดติละแม่
เคยได้กินแล้วบ่มึงกระปูยาม
ๆโอ้
ก็ไปขุดติล่ะ
บ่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 ติดแขวติดข้าง
เฮ้ย
ไปขุดติละไปอันเดี๋ยวหัวข่อยอยู่ห่มอันห่มบานน่ะ
มันเป็นกูหน่อย
เออ
เจ้าก็ไปใส่มันก็ได้ตัว
โอ้ยจะเหม็น
เลี้ยงงัวอยู่หันนั่น
เอา มึงบ่ไปอีหลี
บ่ไปข่อยสิเฮ็ดงานอันนี้
จะมึงกูนายเว้ย
พอดีตัวมันอยู่โฮมบ่าอยู่อันนี้เลี้ยงควายก็พอดีตัวส่วนมันขุดกระปูไป
อันนี้ข่อย อืม
โอ้ยให้มันแล้วขูดให้เว้ยเนาะ
เออจังซั่นก็ไปบอกกันเอาเอง
ไปไปไปขุด
ดีแท้ สิเล่นเบาก่อนนะ
เฮ็ดหยังก็มึงเฮ็ดหยังบักลูกเขยมึงเฮ็ดหยัง
เอา ยังไงแม่เท้า
โอ้ยใส่ละคันเมียมึงว่านั่น ขุดกระปูเกงหู้กระปูนั่นอยู่แถวใดก็กูอยากกินกระปูนี่แหม
โอ้ ยที่แถวนี้จะอึดบ่แม่แต่ก็ก้นเอาไปยังนี่แถวนี้บ่อึดแถวนี้
อัน ฮะ แถวใดแถวใด
แถวนี้บ่อึด
กูว่าให้มันมามันก็บ่มาแม่อีแห้งอันนั้นก็ได้
เจ้าก็ก้นพุ่นก็ฮู้มันนี่ก็ฮู้มันเจ้าก็ก้นเอาไปยังล่ะ
อุ้ ย เขาว่ายามนี่ตัวมันนั่นมันดีคือหยังนี่กระปูนั่นแหม่ละมันละบ่อยากอุ้ยกูขุดเมื่อนี่กูบ่ให้หัวมันแดกร่ำดอกอีแห้ง
ก้นเอาแม่แม่บ่ก้นให้เลยก้นเอาเอง
เอา แต่เมียมึงบอกให้มึงเมียมึงบอกให้มึงขุดให้กูนั่นแม่กับปูมันว่าบักอันนั้นมันหูดิตัวบักผัวข่อยนั่น
นะ แน่ เนี่ยเมีย เมียข่อยบ่บอกอีก
เออกะสันกูสิมาหยัง
โอ้ ย
เอา
มามามาว่า
เอาขุดเบิ่งมึงมันอยู่หม่องใดก็กระปูกระแป้ง
ว่าสิไปแลนเบาอยู่ฮู้
เฮ้ยมันสิได้กินอยู่บ่มึงสิกินน้ำกูบ่มื้อแลงอ่ะ
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิคน
ไม่ โอ้ย
เห็นว่าเป็นลูกเขยจะใส่ได้แซว นั่งไทยหาอะไรแม่เดี๋ยวเอา พูดก่อน
กูสิถ่ากินน้ำมันนี่แล้วเรื่องหยังกูสิไปขุด
โอ้ โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่ ไม่เถามักใส่นี่เถอะ แม่แม่แม่
อีหยังล่ะ
แม่กบกบเอาอยู่บ่
ฮะ โอ้ย
กบเอาอยู่บ่
ของกินของอยากเอาเบิดไปหยัง
ฮะ
มันอยู่น้ำกันบ่กะกระปู
อยู่น้ำกันเลยกบตรงใจนึง
เออเอาทั้งกระปูเอาทั้งกบไหม
คบคบคบแม่
ฮะ
คบคบ
คุบยังได
จับจับคอยจับมาเก่ง
ใส่
เคยกวนจะกระปูนี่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 
มึงขุดละบ้า
ขุดแล้วนั่นนอนกงลงอยู่นั่นกระปูมันจะเต้นหรอกัน ได้แล้วบ่
โอ๊ย
ได้แล้ว
ไอ้งูงูงูบักผากบักผากงูบักผากงูมึงจังไหนมึงจังไหนโอ้โอ้ยมึงจังไหนจังสัวกูขาดเอาแต่บักฮาญาตินี่ก็ได้ไม่มันเป็นของแห้งตัวบักผากนี่ก็ได้โอ้ยขย้อนเนาะเกือบมันตอดกูกันกูบอกกำคอมันได้หรือมึงเซ็ตกูแต่บักฮาญาตินี่
ได้แล้ว